สวัสดีค่ะ นั่งลงค่ะนักเรียน อ่านะคะ วันนี้เราเรียนในช่วงเช้าก็ตามปกตินะ ตอนนี้เราก็แบ่งครึ่งกันเรียน น้องก็เป็นกลุ่มที่หนึ่งก็มาเรียนในช่วงเช้านะคะ อ่าวันนี้ครูชมเชยนะมากันครบเก่งมากเลยนะคะป สาม นะคะ มีความรับผิดชอบดีมากนะคะ อ่านะคะอ่าวันนี้นะคะอ่าวิชาภาษาไทยของคุณครูวันนี้นะเราจะเห็นว่าข้างหน้าครูนี้มีดอกไม้สวยๆ แล้วก็มีลังวิเศษอีกหนึ่งลังอ่าที่ลังนี้เขียนว่าอะไรคะ บัน บัน บอแมนอากาศนอหนู แล้วก็ บันบอรอหันนะคำสองอ่าสองคำนี้เราออกเสียงเหมือนกันก็คือออกเสียงว่า บันนะคะเอาละค่ะอ่าเรื่องคำที่เราอ่าน ออกเสียง บัน นี่ก็บัน เขียนเหมือนกันไหมคะ เขียนไม่เหมือนกันนะแต่ออกเสียงเหมือนกันนะคะคำแบบนี้เราเคยเรียนเรียกเรียกว่าเป็นคำพ้องอะไรนะ อ๋อนะคะเป็นคำพ้องเสียงค่ะนะคำที่ออกอันนี้ก็บันนี้ก็บันออกเสียงเหมือนกันนะคะเอาละค่ะเดี๋ยววันนี้ คำที่ออกเสียงว่าบันมีเยอะแยะมากมายนะคะซึ่งวันก่อนนั้นเราก็เรียนไปแล้วแต่วันนี้นั้นครูขอทบทวนอีกครั้งหนึ่งวันก่อนนั้นเราเรียนออนไลน์นะคะแล้วก็วันนี้นั้นครูลองทบทวนดูว่าเรานั้นเข้าใจแค่ไหนอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะสอบ ปลายภาคเรียนที่หนึ่งนะคะเอาละค่ะ อ่าครูจะไว้ตรงนี้นะคำว่าบันนี่ก็อยู่ตรงนี้บันนะคะ ต่อไปนี้เดี๋ยวนักเรียนนะคะ จะได้ ดอกไม้ เหล่านี้นะคะดอกไม้สวยๆแบบนี้ซึ่งมันจะมีคำอยู่เยอะแยะมากมายอ่าคำอยู่เยอะแยะมากมายนะคะเดี๋ยวครูนั้นใจดีจะแจกให้นักเรียนทุกคนใครอยากได้ยกมือโอ้โหสุดยอดเลยค่ะมือลงค่ะอ้าว ปรบมือหนึ่งครั้งไอ้ย่าแสดงว่าอยากได้จริงๆ คำที่นักเรียนได้ไปนั้นนะคะเอาของน้องมีคำว่าอะไรคะที่น้องได้ไป คำว่าเทาของน้องคำว่าอะไรคะ คำว่าใดคำว่า คำว่าจงคำว่าทัดคำว่า คำว่าดาวคำว่าอะไรคะ ทุกนะคะอ้าวเยอะแยะมากมายคำที่นักเรียนให้ไปเพราะนั้นคำที่เราได้ไปนั้น เราจะเติมข้างหน้าของคำเหล่านี้เติมคำว่า คำว่าอะไรรู้ไหม คำว่า คำว่าบันใช่เพราะนั้นคำว่าบันเอาละค่ะตอนนี้เราคิดคิดคิดดูว่าบันนั้นใช้บันไหนคำที่นักเรียนได้รับไปนั้นนะคะใช้บันไหน ใช้บันไหน อ่านะคะอ่าตัวอย่างเช่นอ่าตัวอย่างเช่นคำนี้คำว่าอะไรคะ คำว่าทัดทีนี้แหละนักเรียนก็เดินไปหาบันนะคะไปหาบันมาหน่อยมีอยู่สองดอกโน่นนะคะบันทัดใช้บันตัวไหน อ่าถูกไหมคะ อ๋อผิดผิดผิดโทษอ่าบันทัดเขียนแบบนี้ถูกไหม ไม่ถูกเพราะนั้นครูจะต้องเลือก เลือกเลือกบันไหนเอ่ย นี่ครูจะต้องเลือกบันตัวนี้เป็น อ่านพร้อมกัน
บาน
บรรทัดเพราะนั้นครูพอหยิบปุ๊บครูก็จะอ่านบรรทัดค่ะเราก็ปรบมือสิคะ อ่าปรบมือนะคะเอาเข้าใจนะคะอ่าเข้าใจนะคะ อ่านะคะเอาเริ่มจากคนไหนดีเอ่ย เริ่มจากคนไหนเอ่ย
ลีโอ
อ้าวน้องลีโอมีเสียงบอกว่าน้องลีโอเชิญครับ อ่าลีโออ่าลีโอหยิบบันตัวไหนเอ่ย อ่าแล้วก็ลีโอก็อ่านให้เพื่อนฟัง อย่ามาอีกลูก
บรรเทา
อ่าบันเทาถูกไหมคะ เลย คนอื่นต้องดูด้วยนะคะว่าถูกหรือเปล่าที่เพื่อนออกมานั้น ต่อไป
บันได
อ่าบันไดถูกไหมคะ ถูกปรบมือ ค่ะเก่งค่ะเอาต่อไปค่ะเก็บไว้เลย เชิญ ค่ะ น้องโชกุนเชิญค่ะ อ่าน้องโชกุนโชกุนจะเลือกตัวไหนเอ่ย อ่าโชกุนของโชกุนว่า
บรรจง
บรรจงถูกไหมคะ ถูกปรบมือเลยให้ถูกปรบมือดังๆอ่าโอเคนะคะ ต่อไป อ่าไล่มาเลยไล่มาเลยค่ะน้องจูนต่อไปน้องจูน อ่าน้องจูน
บรรทุก
ไหนไหนบรรทุกอ่านว่าบรรทุกไหมแบบนั้น ทุกบันเพื่อนบอกว่าทุกบัน ขยับไปนู่นอีกครับ อ่านดังๆครับอ่านว่า
บรรทุก
บรรทุกถูกไหม ถูกนะคะ อ่าต่อไป ต่อไปโอ้โอ้คุณครูวางตรงนี้ดีกว่านะ ดอกไม้เดี๋ยวคุณครูวางตรงนี้ดีกว่า เออ อ้าวคนต่อมาเชิญค่ะอ่าเลือกบันตัวไหน บันตัวไหน
บรรจง
ไหนไหนมือทำให้ดีนะลูกไม่เอามือทำให้เรียบร้อย
บรรจุบรรจุ
เออ อ่านว่า
อ่านว่าบรรจุ
บรรจุถูกไหมคะ ถูกค่ะปรบมือดังๆนะคะเก่งค่ะอาเชิญค่ะเอาวางตรงนี้ลูกอ่านแล้ววางตรงนี้ครับ
วะ
เชิญค่ะ อ่านแล้วออกมา คำว่า คำว่าทึกอ่าคำว่าทึกใช้บัน บันทึกถูกไหมคะ ถูกนะคะบันทึก เอาคนต่อไปค่ะ เชิญค่ะ มียายคุณยายมาแล้วคุณยายมาแล้วอ่าต่อไป
บรรยาย
บรรยายถูกไหม ถูกนะคะบรรยายโอเค อ่าคำว่าหารคำว่าหาร
บรรหาร
มันหารไหมแบบนี้
หาร
อ่าเพื่อนบอกว่าหารบัน ต้อง นี่อ่านว่า
บรรหาร
บานหารถูกไหมคะถูกโอเคนะคะ อ่าต่อไปค่ะ ต้องออกทั้งหมดเลยคำที่น้องถืออยู่เดี๋ยวน้องต้องออกมาหมดเลยค่ะ คำว่าดานคำว่าดานใช้บันแบบไหนคำว่าดานคำว่ารานบันแบบไหนเอ่ยอ่านี่
บันดาล
บันดาลถูกไหมถูกนะคะ ต่อไป เชิญค่ะ คำว่า พจน์นะคำว่าพจน์นะ อ่านว่า
บรรพุ
บรรพ ถูกไหมคะ
ถู
ถูกบรรพตแปลว่าอะไรแล้วก่อนครูบอกแล้ว
เขา
อ่าเก่งค่ะแปลว่าภูเขานะคะอ่าเชิญเชิญค่ะ เออนะคะนู่นคนนู้นยังไม่มา นี่คำว่าลือคำว่าลืออ่าลือนะคะ ลือบันลืออ่าบันลืออ่าบันลือถูกไหมถูก
ผิด
ถูกไหมคะ
ไม่
อ่าเพื่อนบอกว่า
ผิ
ผิดอ่าน้องบันลือบันลือใช้บันตัว
ด
ตัวไหนคะ ตัวนี้ผิดแล้วแล้วตัวไหนที่เหลือ อ่าหยิบขึ้นมาเลยค่ะ นั่นคือคำว่า
บ้าน
บันลือนะคะบันลือนะคะใช้บันบอแม่อากาศนอหนูบันลือนะคะเอาเชิญค่ะที่เหลือเชิญค่ะดอกไม้อยู่ที่ใครเชิญออกมาเลยนะคะ
รู้
อ่ะอ่ะน้องโจกุนออกมาอ่ะโจกุน อ่ะโจกุนออกหมดเลยอ้าวคำว่าเอาทีละคำเอาหยิบคำว่าทัด
ไม่เอา ใหม่ พัด
อ่าทัดใช้บันไหนเอ่ยใช้บันไหนเอ่ยคำว่าทัด บันไหนคะ คำว่าทัด
จืด
เอาหันไปด้านนู้น เอาดูซิดูซิดูซิใช่หรือไม่ใช่หรือไม่บรรทัดถูกไหม
โอ้
ถูกค่ะ อ่าปรบมือนะคะปรบมือให้เพื่อนด้วยเอาไปน้องจูนออกมาค่ะของน้องจูนคำว่าอะไรคำว่าอะไรคะ อ่าคำว่าดาเอาคำว่าดา อ่า ดาก็คือคำว่า
บันดา
บันดาใช้บันรอหันถูกไหมคะ
ถู
ถูกค่ะนะคะเอาเก่งจังเลยนะจำได้แม่นจังเอาต่อมาเอา
มังกร
เอามังกรน้องมังกร ของน้องมังกรคำว่า เจิด เอาใช้บันไหนทีนี้ใช้บันไหน ใช้บันไหนเอ่ย อ่าบันเจิดถูกไหม ถูกไหมคะ ถูกไหม ใช่ไหมอ่าผิดครับ ใช้บันตัวไหน ใช่ นะคะบันเจิดนะคะปรบมือเพื่อนหน่อยนะคะ อ่าเชิญค่ะ ใครอีกดอกไม้อยู่ที่ใครอีก
ผม
เอาผมเอาเอาคนนี้ก่อนก็ได้อ่ะ อ่าคำว่าดนคำว่าดน คำว่าดนหมายถึงว่าทำให้เกิดขึ้น
มันโดน
บันดลถูกไหม
ถู
ไม่ค่อยได้ยินใช่ไหมบันดลถูกไหม
ถูก
ผิด
ผิด
นะคะ บันดล ใช้บันบอแม่อากาศนอหนู บันดลออกเสียงพร้อมกันค่ะ
บอล บันโดน
เอาเต็มเสียงบันดล
บันโดน
อ่านะคะปรบมือให้เพื่อนนะคะเอาเชิญ ต่อมาคำว่าอะไรเอ่ย อ่าคำว่า อ่าถูกไหมบันเทิง ถูกไหมคะอ่าผิดอ่าบันเทิงใช้บันไหน อ่าออกเสียงพร้อมกัน บัน เต็มเสียงค่ะบัน อ่าปรบมือ เอาต่อมาผิดที่ใครอีกผิดที่ใครอีกอ่ามาค่ะ เชิญค่ะ คำว่าอะไรคะของลูก อ่าคำว่าจบ อ่าจบ ใช้บันตัวไหนคำว่าจบ อ่าถูกไหมคะ ถูกเอาอ่านพร้อมกันค่ะ อ่าบรรจบค่ะเอาต่อมา มาเร็วค่ะอีกหนึ่งคนนะคะ คำว่าอะไรเอ่ยของน้องเพียวของน้องเพียวคำว่าอะไรคะอ่าครั้งนี้เพียวอย่าให้ผิดนะคำว่าทม คำว่าทม อ่าน้องเพียวหยิบ บรรทมอ่าบันใช้บันตัวไหนน้องเพียว ใช้บันไหนคะ บันดอกสีแดงหรือว่าบันดอกสีเหลือง อ่าบรรทมเอาหยิบเร็วหยิบเลยค่ะเลือกเลย บรรทม ถูกไหมคะ ถูกครับปรบมือนะคะบรรทมนะของน้องเพียวนะคะอ่านี่คือคำที่เราอ่านออกเสียง บันแล้วก็บันอ่าบันบอแมนอากาศนอนหนูบันแล้วก็บันรอหันนะคะนี่นะคะเวลาเขียนน้องก็ต้องเขียนให้ถูกน้องต้องจำนะต้องจำให้ได้นะคะว่าคำไหนใช้บันตัวนี้คำไหนใช้บันแบบนี้นะคะ มีอีกคำหนึ่งก็ว่าบัญชา ออกเสียงว่าบัน บัญชาเขียนบันแบบนี้ถูกไหม บัญชาเขียนแบบนี้ถูกไหมคะ ไม่ถูกบัญชาเขียนแบบนี้ถูกไหมคะ ไม่ถูกแล้วเขียนยังไงบอกคุณครูหน่อย อ๋อเก่งมากค่ะใช้บอแมนอากาศแล้วก็ตัวอะไรสะกดคะ อ่ายอผู้หญิงสะกดนะคะนี่คำนี้นะคำว่าบัญบัญชานะคะเอาละค่ะเดี๋ยวครูมีเพลงนะคะมีเพลงให้นักเรียนฟังอ่าเรามาฟังเพลงกันดูซินะคะ ใครอยากฟังยกมือ อ่าโอเคนะคะ อ่าดูนะฟังนะคะ
ระลึกไว้ บันดาลใจ ให้รื่นเริง
อ่าปรบมือด้วย
สุขสันต์ร่วมบันเทิง
บ้านเมืองเรื่องมายา
บันได ไต่ระวัง อาจพลาดพลั้งอาจเจ็บขา ค ยนบันต่างบรรดา อีกบัญชา ควรระวัง บันทึก ระลึกไว้
เอาร้องด้วยก็ได้ร้องได้ไหม
บันดาลใจ ให้รื่นเริงสุขสันต์ร่วมบันเทิงบันเรื่องเรื่องมายา บันได ใจระวัง หากพลาดพลั้งอาจเจ็บขา เขียนบันต่างบรรดา อีกบัญชาควรระวัง
นักเรียนดูข้อสอบตาดูในข้อสอบแล้วก็หูฟังคุณครูนะคะมีข้อสอบทั้งหมดสิบข้อให้นักเรียนเลือกนะคะ เลือกคำตอบที่ถูกที่สุด เพียงหนึ่งข้อ แล้วก็เมื่อได้แล้วให้เราเขียนลงไปในไหนคะ เขียนในไหนเขียนลงไปในสมุดของนักเรียนนะคะใครเข้าใจคำสั่งแล้วยกมือค่ะ โอเคเอามือลงค่ะเอาเริ่มทำข้อสอบได้เลยค่ะ ครูจะมาเฉลยคำตอบ ของข้อสอบชุดนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวคนที่เสร็จแล้วออกมาทีละคนนะคะเว้นระยะห่างด้วยนะ เอาสมุดมาวางตรงนี้เลยค่ะลองเปิดหนังสือไปหน้าที่เก้าสิบหกอีกครั้งหนึ่งนะคะ เปิดหนังสือภาษาพาทีหน้าเก้าสิบหก อ่านะคะเดี๋ยวครูให้อ่านอีกครั้งหนึ่ง เพื่อความจำอ่าดูก็ได้ว่าเมื่อกี้ใครทำถูกบ้างเอาอ่านพร้อมกันบันทึกระลึกไว้หนึ่งสองสาม
บันทึกระลึกไว้ บันดาลใจ
ใจรื่นเริง ชี้ไปด้วยค่ะชี้ไปด้วย ร่วมบันเทิงบรรลือเรื่องเรื่องมายา บันได ไต่ระวัง หากพลาดพลั้งอาจเจ็บขา เขียนบันต่างบรรดาอีกบัญชาควรระวังเอาอีกเที่ยวอ่านแบบเร็วๆหนึ่งสองสามบันทึกระลึกไว้บันดาลให้ใจรื่นเริงสุขสันต์ร่วมบันเทิงบรรล เรื่องเรื่องมายา บันไดไต่ระวัง หากพลาดพลั้งอาจเจ็บขา เขียนบันต่างกันดา อีกบัญชาควรระวัง โอเค เอาปรบมือตัวเองหน่อย อ่ะเวลานะเวลา